รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย และเป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
ทางศูนย์พระประแดงเรานี่เป็นส่วนราชการนะครับเราจะพยายามเต็มที่เพื่อให้ พี่น้องคนพิการหรือว่าลูกหลานเราที่พิการเนี่ยที่เราคิดว่าเราไม่มีที่ที่จะไปฝึกเนี่ย ทางศูนย์พระประแดงก็ยินดีต้อนรับนะครับมาเพื่อฝึกเพื่อประเมินครับขอเชิญยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะฮะวันนี้ผมก็เดินทางมาที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยมีเขาเรียกว่า เรื่องราวที่ผ่านมาอย่างยาวนานเกือบเกือบห้าสิบปีกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าข้างหลังผมคือศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการพระประแดงนะครับที่นี่เนี่ยเขามีการฝึกอาชีพคนพิการในหลายด้านนะฮะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่เคยโด่งดังในอดีตมาแล้วด้วยนะฮะเรื่องราวในวันนี้นะครับจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวติดตามชมพร้อมผมเลยครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีครับ
นะฮะนี่ก็คือท่านผอ.วินัยเก่งสุวรรณนะครับก็ดูแลศูนย์นี้อยู่ณตอนนี้
ครับ
ครับอยากทราบประวัติความเป็นมาก่อนว่าที่นี่เนี่ย มีมานานยังฮะ
อ๋อศูนย์นี้เป็นศูนย์แห่งแรกของประเทศไทยนะเกี่ยวกับคนพิการนะถ้านับอายุก็ห้าสิบปีห้าสิบสองปีแล้ว
อ๋อแห่งแรกเลย
ก็ตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งอ่ะ
ครับ
ก่อตั้งมา เพราะนั้นถ้าเป็นประวัติเกี่ยวกับคนพิการไทยทั่วประเทศไทยเนี่ยที่มีการฝึกอาชีพอะไรต่างๆจะต้องรู้จักศูนย์แห่งนี้ครับอันนี้ครับ
ครับ ก็คือเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยก่อตั้งมาเป็นศูนย์ฝึกอาชีพแล้วก็ทำในเรื่องของเครื่องหนังเป็นหลัก
ใช่ ใช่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 
ครับแล้วหลังจากฝึกอาชีพที่นี่เนี่ยฝึกอาชีพในเรื่องอะไรบ้างฮะ
ณณตอนนี้นะ
ณตอนนี้ปัจจุบัน
ณณตอนนี้ก็เรามีฝึก ช่วงมาอยู่ <laughs> ช่วงมาอยู่ก็ยังยังยืนยันขอขอฟื้นความเป็นหนังขึ้นมาอีกนะ
ครับ
อ่าแต่ทีนี้มันจะต่างตรงที่ว่า ผู้ฝึกหมายถึงคนพิการเราเนี่ย ไม่ได้เป็นคนพิการเหมือนในอดีต อาจจะงงว่ามันไม่เหมือนยังไง
อ่าแล้วมันต่างกันยังไงครับคนพิการปัจจุบันกับอดีตอ่า
อ่าอันนี้เยี่ยมมากเลยอันนี้เยี่ยมมาก คืออ่ามาฝึกสมัยก่อนเนี่ยคนพิการก็คือแขนขาเขาเรียกว่าทางการเคลื่อนไหวนะ มาฝึกเพราะนั้นฝีมือดีได้แต่ณปัจจุบันเนี่ย คนพิการที่พิการทางการเคลื่อนไหวต่างๆทางร่างกายเนี่ยเขามีทางเลือกอื่นเยอะ ไปที่ไหนก็ได้เพราะโลกมันเปิด
อืม
ทางศูนย์ก็รับเฉพาะไม่ไม่ใช่รับเฉพาะส่วนใหญ่ก็จะเป็น คนที่พิการรุ่นเด็กๆอายุสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดไปถึงยี่สิบกว่าๆพิการทางสติปัญญาส่วนใหญ่ ทางการเรียนรู้ ทางจิตหรือพฤติกรรม ออทิสติกด้วย
อืม
นะฮะขบวนการฝึกก็จะจะต้องจะจะต้องแตกต่างกันไปแล้วก็
แตกต่างกันไปใช่ไหม
ระยะเวลาก็ต้องก็ต้องให้ต้องให้โอกาส
ก็เหมือนฝึกยากขึ้นด้วย
ฝึกยากขึ้นด้วยครับฝึกยากขึ้นด้วย
ครับเพราะว่าคือเหมือนประมาณว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะแค่ในเรื่องของการเคลื่อนไหวแต่สติเนี่ยปกติ
ใช่ ใช่ใช่ปัญญาโอเคใช่ใช่
ดังนั้นในการเรียนการสอนก็จะง่ายกว่า ใช่ไหมฮะแต่ว่าพอในยุคนี้ก็คือมีเรารับเอ่อพิการประเภททางด้านสติปัญญาด้วย
อ่าฮะอ่าฮะ
อืมแล้วในการฝึกเนี่ยเรามีอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
หลักก็คือมันเป็นปัญหาเรื่องการเรียนรู้นะ
อืม
มันต้องใช้เวลาเราจะไม่ได้บอกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองได้ทันทีอะ
อืม
จำได้ว่าเป็นสองอาจจะต้องลืม ก็ต้องบอกใหม่
ครับ
ก็ก็ต้องใช้ ศักยภาพผู้ฝึกนี่มากกว่าฝึกกับคนที่ไม่ได้พิการทั่วไป
อืม
นะอันนี้เป็นเรื่องที่ เราก็ไม่เชิงว่าเป็นอุปสรรคนะแต่แต่ถ้าเปรียบเทียบก็จะเห็นว่าจะยากกว่าล่าสุดผมก็ได้เสนอทางกรมไปแล้วล่ะว่ามันน่าจะเป็นภารกิจทางกรมเราที่จะให้สังคมเกิดการรับรู้ว่าเราฝึกคนที่คนอื่นไม่สามารถฝึกหมายถึงว่าไม่มีองค์กรไหนเอาไปฝึกได้แต่เรายินดี อันนี้คือสิ่งที่นำเรียน เสนอทางกรมไปเป็นให้ทางกรมทราบแล้วว่าเราจะฝึก คนที่ เหมือนอ่าพูดภาษาทั่วไปก็คือไปไปเรียนก็ไม่รับอ่ะไปเรียนก็ไม่รับ
ครับ อืม
เข้าไปทำงานก็ไม่รับ เรายินดีฝึกคนเหล่านี้ก่อน โดยผมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้กำหนดเรื่อง ไม่ได้เอาเรื่องระยะเวลาการฝึกมาเป็นตัวกำหนด เราต้องดูศักยภาพผู้ฝึกเป็นหลัก อันนี้คือความตั้งใจ ในช่วงที่มาช่วงสองเดือนนี้นะ
ครับ
ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นนโยบายทางกรมด้วย
ก็คือต้อง ครับก็คือต้องเรียนก่อนว่าเอ่อท่านผอเพิ่งได้มาดูแลที่นี่แล้วสักสองเดือนเนาะ
ฮะ ครับ ครับ
ครับแล้วทีนี้เนี่ยบุคลากรในการฝึกเรามีเพียงพอไหมครับ
อ่า เอาอีกละผมมาสองเดือนผมก็จ้างเพิ่มอีกสาม
อืม
ฮะก็ต้องเสริมพลังตัวนี้หน่อย เพราะอย่างที่พูดเราไม่ได้ฝึกง่ายเหมือนเหมือนคนที่พิการทั่วไป
ครับ
ลูกเราออทิสติกอย่างเงี้ย ทางจิตใจหรือพฤติกรรมอย่างเงี้ยมันต้องหลายขบวนงาน ก็เลยเสริมครูผู้ช่วยสาม
อืม
นะ
ตอนนี้มีทั้งหมดประมาณกี่ท่านนะ
ถ้าบุคลากรเราทั้งหมดตอนนี้ก็ยี่สิบแปดท่านนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นครูพี่เลี้ยงแหละและครูฝึก
ก็คือฝึกอาชีพส่วนมากก็จะเป็นคนพิการทางด้านสติปัญญานะคะเป็นส่วนมากบางทีก็พิการซ้ำซ้อนก็อยากจะให้เห็นความสำคัญน่ะนะคะของคนพิการที่มีความพิการทางด้านสติปัญญาอย่าหาว่าเขาเป็นคนไร้ค่าอะไรอย่างนี้นะคะถ้าเราเปิดโอกาสให้เขาเขาก็สามารถมีอาชีพมีรายได้สามารถเลี้ยงตัวตัวเองได้โดยไม่เป็นภาระของพ่อแม่หรือสังคมต่อไปอะค่ะ
ทำงานเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการก็ห้าปีแล้วครับวันแรกที่มาสัมภาษณ์ก็ยังมารถไฟฟ้านะ จนวันนี้ก็ขับรถยนต์มาทำงานเองแล้วซื้อเองทุกอย่างเก็บเงินไปดาวเองผ่อนเองคือเราทำงานเราอยากได้อะไรเราซื้อเองได้เนี่ยมันภูมิใจมาก
คนพิการอยากทำงานภาครัฐ โทร หนึ่งสี่เจ็ดเก้า หนึ่งสี่เจ็ดเก้า ได้งานเข้าถึงสิทธิ์เพื่อชีวิตที่ดีกว่า
นี่คือการทำงานของทีมหมอครอบครัวฉบับย่อ ลุงสุขจู่ๆก็ปากเบี้ยวแล้วล้มลง ญาติรีบโทรหารอพสตประสานอสมอบตส่งลุงสุขไปรอพนพรับเรื่องมาเลยครับ ค่ะ ลุงสุขกลับบ้านนักกายภาพตามมาฟื้นฟู ญาติเพื่อนบ้าน อสมอบตเข้าดูแลสภาพแวดล้อม สุขเหมือนลุงสุขเพราะทุกคนก็มีทีมหมอครอบครัวได้ ติดต่อรพสตหรือโรงพยาบาลรัฐใกล้บ้าน
แล้วหลักสูตรเนี่ยตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนี่ยจนจบวิชาเนี่ยใช้เวลานานสักแค่ไหนฮะ
อ่ะก็อย่างที่เรา
ถ้าเอาทางถ้าคนเอาคนพิการทางด้านร่างกายก่อนอ่าถ้าไม่นับรวมสติปัญญา
อ๋อห้าเดือนหกเดือนก็ได้
ห้าเดือนก็ได้ได้แล้ว
เออ ถ้าสมมติมาเรื่องเย็บหนังใช่ไหมเย็บมือ
อ่าครับ
ถ้าไม่ได้มีเกี่ยวข้องกับสติปัญญา สามเดือนก็ไปได้แล้วก็ เย็บมือนี่มันง่ายกว่าเย็บจักรนะ
เอาเหรอ
เพราะเราตอก
ครับ
รูไปเข็มตอกรูไปแล้วก็แค่ร้อยร้อยร้อยไปก็จบ
อืม
ใช่ไหม
ครับแล้วหลังจากการฝึกจบสิ้นลงเรียบร้อยเนี่ยเนี่ยเราสามารถรับประกันได้ไหมว่าคุณจบจากที่นี่ไปเนี่ยคุณมีงานทำแน่นอน
โอ้อันนี้ ชอบมากเลยคำถามนี้ความจริงอยากพูดเรื่องนี้มากเลยฮะ <laughs> คืออยากเปิดให้เห็นว่า เราฝึกคนแล้วเนี่ยสถานประกอบการมาจองยังไง คือสถานประกอบการมาดูตั้งแต่เด็กฝึกนะ
อืม
อ่าไม่ได้หมายถึงว่าฝึกเสร็จจะขับไสไล่ส่งให้ต้องไปทำงานตามตาม concept ที่สังคมต้องการนะอันนี้คือผมพยายามจะอธิบายสังคมให้เข้าใจว่า ถ้าฝึกเสร็จแล้วยังไม่สามารถคือความพร้อมที่จะไปอยู่ในโลกข้างนอกเนี่ยได้ ยังไม่มีผมก็ไม่ได้ให้ไปนะ เรามีขบวนงานอยู่ว่าเราต้องประเมินสภาพแวดล้อมที่ที่จะไป ออกไปอยู่ข้างนอกเลยทำงานเองเลยเนี่ยต้องประเมินพอสมควร ต้องไปดูสถานที่ไปดู ถ้าทางการเคลื่อนไหวหรือร่างกายก็ต้องไปดูความพร้อมของสถานประกอบการนั้นๆอ่าให้ไปพักอยู่หอพักก็ต้องไปดูสภาพแวดล้อมหอพัก ถ้าไม่ไหวเราก็ขอเปลี่ยนสถานประกอบการอื่น
อืม พูดถึงผลิตภัณฑ์กันบ้าง ตอนนี้ของเราในที่นี่มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างฮะ
<laughs> ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ก็ คุยอีกนะสองเดือนที่มาอยู่ <laughs> ก็ออก
<laughs>
เรียก new product นะ
อ่าเอาเป็นว่า ตอนนี้อนาคตเนี่ยผอจะทำอะไรบ้างดีกว่า
new product ก็คือจะให้ลูกๆมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองนะก็คือเป็นของส่วนราชการนี่แหละ
เออ อืม
คือไหนๆก็ฝึกแล้วลงทุนได้ฝึกแล้วก็ให้ลูกๆได้มีความภาคภูมิใจ ต่อให้ไม่ได้ไปทำงานข้างนอกก็ให้ได้เห็นว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวเอง
อืม
ก็คงจะสร้างโชว์รูมเป็นที่โชว์ผลิตภัณฑ์เผื่อแขกไปไทยมามาศึกษาดูงานหรือใครเยี่ยมชมส่วนราชการให้ได้เห็น
ครับ ครับ
เพื่ออยากสนับสนุนแต่ทุกคนก็ต้องรู้ว่าเราเป็นงานฝึก นะฮะเราเป็นงานฝึกแต่ก็ไม่ดูด้อยหรอกฮะเพราะสองสามงานที่ไปออกเนี่ยก็
ก็คือเคยเอาไปโชว์สินค้ามาแล้วด้วย
Amazing ฮะฮะ
อืม เป็นไงบ้างครับผลตอบรับ
ก็หลายคนพูดภาษาสมัยใหม่บอกว่าว้าวเขาบอกอย่างนี้นะ
<laughs>
แล้วก็รู้สึกภูมิใจว่าอ่าเออแต่ถ้าอย่างนี้ก็โอเค
อืม ครับ
หมายถึงว่าถ้าพูดถึงสตอรี่อ่ะมันไม่ควรจะมีผลิตภัณฑ์แบบนี้
อืม
เพราะเราเราพูดถึงความพิการของน้องๆเราเมื่อกี้มันก็ นะ
ครับ
แต่ผลิตภัณฑ์เราเดี๋ยวให้เห็นเดี๋ยวให้เห็นเดี๋ยวให้เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวผอจะพาไปดูใช่ไหม
อืมเดี๋ยวให้เห็นอืมเดี๋ยวให้เห็น
คือก็ต้องบอกว่าตอนนี้ผลิตภัณฑ์เอ่อที่ผอกำลังคิดกำลังออกแบบนี้ก็คือให้สอดคล้องกับความต้องการในตลาดตอนนี้ แล้วก็รวมไปถึงแฟชั่นด้วย
ใช่ใช่ใช่คือเราก็จะอิงแฟชั่นในในตลาด
อ่า ครับ
แต่ขณะเดียวกันเราก็มองลูกเราคนฝึก
อืม
ไม่ไม่ได้กะจะไปอย่างเดียวหรอก แต่ถ้าตัวไหนสามารถเราก็ต้องเอามานะ
ครับ อืม แล้วสำหรับแผนงานในอนาคตสำหรับศูนย์ฝึกที่เนี่ยฮะผอวางแผนยังไงต่อไปบ้างครับ
อืม อ่า คือเมื่อกี้นำเรียนไปแล้วว่าเราอยากจะให้เป็นศูนย์ ฝึกแล้วก็ให้ได้ไปทำงานในสถานประกอบการ ที่ผ่านมาเรามีปัญหาเรื่องไปแล้วไม่ประสบสำเร็จเพราะลูกๆไม่สามารถใช้ชีวิตอิสระด้วยส่วนตัวได้ในสถานประกอบการ ก็เลยจะนำเรียนทาง กรมว่าถ้างั้นเราก็จะมีขบวนงานใหม่ขึ้นมาก็คือรับส่ง
อืม
เพื่อให้ลูกได้ทำงานตามเจตนารมณ์ของการจ้างงาน
ครับ
และสถานประกอบการก็จะยิ้มด้วยถ้าทำได้อย่างเงี้ยเพราะหลายสถานประกอบการอยากอยากอยากได้ลูกเราไปทำงานแต่เขามีข้อจำกัดตามที่พูด นะ
อืม
ถ้าเราทำขบวนงานนี้ได้น่าจะดีแล้วงานฝึกมันก็จะตามมาแบบมากขึ้น
ครับ
เราก็จะได้ให้ลูกๆมีผลงานทั้งในและนอก
อืมแล้วสำหรับเอ่อถ้าผู้ปกครองที่ดูรายการอยู่อยากจะให้ลูกเข้ามาฝึกที่เนี่ยฮะต้องติดต่อเข้ามายังไงบ้างครับ
คือตอนนี้เราก็อย่างที่นำเรียนไปแล้วว่าเรามีทั้ง ส่งมาจากสถานสงเคราะห์เราไปคัดเลือกเอาเอง จากคนพิการบ้านเราเรียกคนพิการบ้านก็คือจากจากจากทั่วไปพ่อแม่ผู้ปกครองเห็นอย่างที่พูดก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ศูนย์เราเพื่อขอเข้ารับการฝึกอาชีพ
ครับ อ๋อมีค่าใช้จ่ายไหม
ไม่มีครับคือเราอุปการะเลี้ยงดูทุกอย่างในขณะที่อยู่กับเรา
ครับ
แต่ถ้ามาแบบเช้าเย็นกลับก็ ช่วงอยู่กับเราเช้าจนถึงเย็นก็เราดูแลทุกอย่างนะครับ
จะมาเช้าเย็นกลับก็ได้หรือจะมาให้อยู่ที่นี่เลยก็ได้เช่นกันใช่ไหมครับผมว่าพาไปดูสถานที่หน่อยดีกว่าเพราะว่าจริงๆผมก็ไม่เคยมาที่นี่เลยนี่มาครั้งแรกเหมือนกัน
ได้ ครับ ครับ <laughs> อ่าฮะ ครับ
อยากไปดูว่าขั้นตอนวิธีการทำงานผลิตภัณฑ์หน้าตาเป็นแบบไหนเดี๋ยวรบกวนท่านผอพาผมไปชมหน่อย
อ่ายินดีครับยินดีขอบคุณมากเลย
ครับ ไปฮะคุณผู้ชมไปดูกันครับ อันนี้ก็เข้าไปในห้องตัดเย็บใช่ไหมฮะ
อ่าอันนี้ห้องฝึกอาจจะไปลงฝึกแล้วตัวนี้ฝึก
อืม ครับเอาไปโรงฝึกเลยครับ
ของจริงเลยครับฝึก ก็จะมีทั้งเย็บมือ แล้วก็เย็บจักรอ่า
แล้วต่างกันยังไงอะฮะ
ก็มือนี่ก็จะเป็นงานฝีมือแต่ถ้าจักรก็เข้าจักรเลย
อืม อืม
นี่เราก็คัดน้องๆที่มีความสามารถซึ่ง ก็ต่างกัน
ครับ
บางคนถนัดมือ
อืม
ก็ให้มือคนถนัดจักรก็ให้จักร
ครับ อืม
นะ อันนี้ท่านอาจารย์ให้ให้
อันนี้ สวัสดีครับ
คือหนังเนี่ยหนังนี่มันจะมีมีเปื้อนกาวนะอาจารย์นะ เพราะฉะนั้น คนที่พอช่วยตัวนี้ได้ก็มามุมนี้
ครับ
อ่า
ก็คือแบ่งงานกันตามความสามารถใช่ไหมฮะ
เป็นงาน ใช่ใช่ใช่
อืมแล้ว
แต่ทุกคนก็ให้ได้ฝึกเหมือนกันแหละแต่ก็
เหมือนกันครับ
จะเห็นอยู่ว่าคือคนมันต่างกัน
ครับ
ไม่ไม่ต้องแบบน้องนี่ก็ได้คนที่ไม่ได้เป็นคนพิการก็ต่างกันอยู่ดี
อืมแล้วอย่างนี้นี่ฝึกนานไหมฮะกว่าจะทำได้ขนาดนี้
อ่าถามถามคุณหนูนี่บอกเลยบอกพี่เขาที่
สวัสดีครับ
ฝึกนานหรือยัง
ค่ะ
ฝึกนานหรือยังคะ
ไม่นานค่ะ
ทำมาได้นานแค่ไหนแล้ว
นี่อ่ะ
ก็ตอนนี้ก็มาอยู่ที่นี่ก็เกือบสองปีแล้วค่ะ
สองปีแล้วแล้วเป็นไงทำยากไหม
ไม่ยากค่ะ
สนุกไหม
<laughs> เยี่ยมเลย
อ๋อก็สนุกค่ะ
นะ
<laughs>
จะจะได้ไปทำงานหรือยัง
อ๋อ ก็ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้แล้วใช่ไหมอืมอย่างนี้นี่มีบริษัทมารอติดต่อไว้หรือยังฮะ
ใช่แล้ว คือ ติดต่อแล้วแต่อายุยังไม่ถึง
อืมอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเจ็ด
อ๋อสิบเจ็ด
ต้องหลังสิบแปดเราถึงปล่อยไป
ครับครับ
อืม
อันนี้เป็นงานผ้าก่อนหรือเปล่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้คุณครูกำลังฝึกนั่นอยู่
อ๋อทำเป็นแพ็กเกจ
อ่า เราจะไปออกร้านอีกแล้ววันเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ก็คือสินค้าเสร็จหมดแล้วก็จะมาแพ็คอะไรกันตรงนี้
อืม
ก็มีขั้นตอนเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
โอ้ยากนะไม่ไม่ใช่คุยนะ ต่อให้ไม่พิการมาฝึกก็อาจจะหนีออกไปก็ได้นะ
<chuckles>
มันไม่ใช่ง่ายๆตามที่คิดนะ
ครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยเขาก็มีสมาธิอยู่กับตัวนี้อันนี้ก็เป็นข้อดี อาจจะใช้เวลานานหน่อยก็ก็ยังยินดีไงยังดี
อ๋อ ก็ตอนแรกเคยอยู่ศูนย์บ้านพักเด็กค่ะ แล้วก็พอดีอยากฝึกอาชีพ ทางบ้านพักก็เลยส่งมาอยู่ศูนย์พระประแดงสมุทรปราการค่ะ ก็เรียนรู้หลายอย่างค่ะ เรื่องการฝึกอาชีพการอยู่ร่วมกับเพื่อน เรียนอยู่นี่ก็เอาที่คุณครูเขาสอนก็ไปจำปรับใช้ค่ะ ถ้าใครอยากมาฝึกอาชีพก็มาฝึกได้นะคะ ที่นี่ต้อนรับยินดีต้อนรับค่ะ
ธงชาติไทยเราขึ้นอยู่ตรงกลาง พอรับเหรียญเสร็จก็มีร้องเพลงชาติไทยใช่ไหมครับ ก็ร่วมร้องเพลงด้วยน้ำตามันก็เหมือนกับซึมออกมานะครับ มันเหมือนกับว่า เราเป็นคนพิการคนหนึ่งแล้วแต่เราก็สามารถที่จะ นำธงชาติไทยขึ้นโอลิมปิกสเตเดียมที่ออสเตรเลียได้เงี้ย
ให้โอกาสบุคคลเหล่านี้เพื่อเป็นพลังของสังคมของเราต่อไป
ลองจินตนาการดูว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความมืด มืดจนท่านไม่อาจมองเห็นความงามรอบตัวได้ ลองจินตนาการดูว่าท่านอยู่ในโลกที่ไม่เคยเห็นใบหน้าของลูกเลย ลองจินตนาการดูว่าท่านอยู่ในโลกซึ่งท่านสามารถได้ยินเพียงเสียงที่คนอื่นๆกำลังคลึกครื้นสนุกสนาน กว่า ยี่สิบ ปีมาแล้ว โรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยา ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้ก่อตั้งขึ้น เพื่อให้การศึกษาแก่เด็กตาบอด ช่วยให้พวกเขาสามารถอยู่ร่วมในสังคมอย่างมีศักดิ์ศรี ขอความกรุณาจากท่านให้การสนับสนุนแก่เด็กตาบอดเหล่านี้ เพื่อช่วยพวกเขาสามารถมองเห็นอนาคตของตน
เคียงบ่าเคียงไหล่
สวัสดีครับ อันนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ฮะ
ตอนนี้ก็กำลังสอน Microsoft Word กับน้องๆนะครับ
อื
น่า
มครับวันนี้ก็เป็นหลักสูตรคอมพิวเตอร์
ถูกต้องครับเป็น
อืม
Microsoft Office เบื้องต้นมี
ครับ
Word PowerPoint แล้วก็ Excel ครับ
อืมนอกจากนี้เรามีสอนอะไรอีกไหม
อ่าก็จะมีสอนการใช้งานอินเทอร์เน็ตครับ
อืม
การใช้งานอินเทอร์เน็ตแล้วก็การเขียนบล็อกอะครับ เพื่อให้ทันกับสมัยนะครับ
อืมหลักสูตรคอมพิวเตอร์ที่เราสอนจริงๆแล้วเนี่ยมีอะไรบ้าง
มี Microsoft Word ครับ แล้วก็ Microsoft Excel Microsoft PowerPoint
อืม ก็คือเน้นจบไปให้พิมพ์งานเอกสารเป็น
ถูกต้องเป็นงานธุรการนะครับ
อืมงานก็คืองานธุรการถ้าส่วนใหญ่
ครับ
อืม
ครับผมใช้เวลาสอนนานไหมอย่างนี้
เอ่อก็แล้วแต่การเรียนรู้ของแต่ละคนนะครับ เพราะว่าน้องๆในห้องเนี่ย มี
ไม่เท่ากันไม่เท่ากันศักยภาพไม่เท่ากัน
หลายประเภทถูกต้องอ่าศักยภาพไม่เท่ากันครับ
ความพิการเป็นเป็นเป็นตัวต้นว่าเราจะให้น้องไปถึงจุดไหน
ครับอืมแล้วน้องๆให้ความสนใจเยอะไหม
สนใจที่ตั้งใจเรียนกันดีครับ
<laughs>
<laughs> มีความสนใจดีครับ
ดีไหมดีไหมดีไหม โอ้ยกมืออย่างเดียวไม่ไม่พูด <laughs> ดีดี
อ่าแล้วเวลาอาจารย์ไม่อยู่นี่แอบมีเล่นเกมกันบ้างไหมเนี่ย <laughs> เป็นไงบ้างฮะคุณผู้ชมครับกับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการพระประแดงนะครับ รับคนพิการทุกรูปแบบเลยนะฮะไม่ว่าจะหนักแค่ไหนนะครับที่นี่ก็พร้อมที่จะดูแลและฝึกอาชีพให้คนเหล่านี้เพื่ออนาคตข้างหน้านะครับเขาจะสามารถดูแลตัวเองได้และมีงานทำนะครับที่สำคัญไม่เป็นภาระของครอบครัวด้วยนะครับวันนี้ท่านผอฮะผมอยากให้ท่านผอช่วยฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยที่อาจจะมีลูกหรือว่าคนในครอบครัวที่เป็นคนพิการครับ
อ๋อครับยินดีครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางรายการนะครับทางศูนย์พระประแดงเรานี่เป็นศูนย์เป็นศูนย์ราชการนะครับ ก็รับคนพิการ โดยชื่อหน่วยงานก็บอกอยู่แล้วเป็นกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะ ให้พี่น้องคนพิการที่เดินมาหรือว่า ไม่เดินมามาทางออนไลน์ก็มีนะครับมาสมัครเรียนกับเราเนี่ยนอกจากมาเรียนที่นี่แล้วยังมีหลักสูตรออนไลน์โดยเฉพาะหลักสูตรคอมพิวเตอร์นะครับ เราจะพยายามเต็มที่เพื่อให้ พี่น้องคนพิการหรือว่าลูกหลานเราที่พิการเนี่ยที่เราคิดว่าเราไม่มีที่ที่จะไปฝึกเนี่ยทางศูนย์พระประแดงก็ยินดีต้อนรับนะครับมาเพื่อฝึกเพื่อประเมินถ้าไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวส่งคืนให้ครับแต่เราจะขอใช้ความสามารถของเราก่อนครับขอเชิญยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
อืม นะก็นี้ก็ต้องขอบคุณท่านผอมากเลยนะฮะที่ เอ่อพาผมเดินชมสถานที่ ผมเชื่อว่าตอนนี้ท่านผออาจจะเพิ่งมาดูแลอาจจะยังไม่มีอะไรเอ่อที่โชว์เท่าไหร่
อ๋อครับ
แต่เดี๋ยวอีกสักผมเชื่อว่าไม่เกินปี ผมว่าผลงานที่นี่นะออกมาเต็มเลย
อ๋อเลยขอบคุณมากขอบคุณมาก
<laughs> ผมเชื่อว่าเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวผมจะต้องมาที่นี่อีกครั้งอยู่แล้วฮะเพื่อมาดูว่าที่นี่มีอะไรมีการปรับเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างนะครับ
เออฮะ เออ
ไว้รอบหน้าผมจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่ใหม่ วันนี้รายการของเราก็หมดเวลาแล้วนะฮะสัปดาห์หน้าก็มีอะไรน่าสนใจก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยวันนี้ผมกับท่านผอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
คือได้หลาย ๆ อย่างนะคะ จากศูนย์นี้ก็คือแบบให้มีทั้งเพื่อนนะคะ ที่แบบมาทุกปีทุกปีอะไรเงี้ยที่เขารับมาเนาะแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนก็น่ารักครูฝึกอะไรอาจารย์ก็เป็นกันเองอะไรเงี้ยค่ะน่ารักทุกคนค่ะ กลัวเหมือนกันนะออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยจะไม่กล้าไม่พอลองออกไปแล้วอย่างเงี้ยก็จะรู้ว่าเออมันมีคนพิการ เยอะกว่าที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เราแบบ รู้สึกแบบไม่ไม่กลัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ขอฝากกับทุกคนนะครับที่ว่ามองเห็นน้องๆคนพิการเขามีความสามารถเหมือนกันกับเราคนปกติทุกคนแหละครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาต้องใช้ความพยายามมากกว่าเท่านั้นเองนะครับก็ขอให้ทุกคนมองเขาอย่างปกตินะครับแล้วก็ให้โอกาสเขาน้องๆเขาทำงานได้นะครับ
ทุกคนเกิดมาหนทางล้วนเป็นไปต่างๆบนทางที่เดินเรื่องราวมากมายซึ่งเต็มหัวใจ คนเราแม้จะแตกต่างรวยจนไม่เหมือนกัน ความเป็นคนไม่มีความต่างจะต้องไม่ยอมแพ้ เธอจงรู้มีฉันคู่ไป ไม่ทิ้งไกลห่าง แม้ฝนกระหน่ำ ฉันเคียงข้างเธอ สู้เคียงข้างกัน เคียงบ่าเคียงไหล